สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆค่ะ วันนี้วันที่สามแล้วของการเรียนรู้เรื่องหน่วยอะไรคะ
หน่วยฝน
อุ๊ยเก่งจังเลยค่ะ อ่า ข้างหน้านะคะ มีแผ่นชาร์ตเพลงนะคะ เด็กๆต้องฟังคุณครูร้องเพลงก่อนหนึ่งรอบนะคะ อยากฟังหรือยังคะ
อยากฟังแล้วค่ะ
เอ๊ะต้องทำยังไงต้องปรบมือให้คุณครูก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟังคุณครูร้องเพลงหนึ่งรอบนะคะ เพลงเสียงฝนโปรย ฟ้าร้องเสียงดัง ฟ้าร้องเสียงดัง ได้ยินไหม ได้ยินไหม เสียงฝนโปรยดังเปาะแปะ เสียงฝนโปรยดังเปาะแปะ ฉันเปียกปอน ฉันเปียกปอน ฟ้าร้องเสียงดัง ฟ้าร้องเสียงดัง ฟังฟ้าร้อง ฟังฟ้าร้อง เสียงฝนโปรยดังเปาะแปะ เสียงฝนโปรยดังเปาะแปะ ฉันเปียกปอน ฉันเปียกปอน ดูท้องฟ้าโปร่ง ดูท้องฟ้าโปร่ง ที่บนนั้น ที่บนนั้น ดวงอาทิตย์และแสงส่อง ดวงอาทิตย์และแสงส่อง ตัวแห้งแล้ว ตัวแห้งแล้ว อ่ะ ต่อไปเด็กๆก็ต้องร้องเพลงตามคุณครู อยากร้องตามคุณครูหรือยังคะ
อยากแล้วค่ะ
ค่ะมาเลยค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ มาค่ะเด็กๆ เด็กๆร้องเพลงตามคุณครูหนึ่งรอบนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เพลง เสียงฝนโปรย
เสียงฝนโปรย
ฟ้าร้องเสียงดัง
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 ได้ยินไหม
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 เสียงฝนโปรย
เสียงฝนโปรย
ดังเปาะแปะ
ดังปอแปะ
เสียงฝนโปรย
เสียงฝนโปรย
ดังเปาะแปะ
ดังปอแปะ
ฉันเปียกปอน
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 ฟ้าร้องเสียงดัง
ร้องเสียงดัง
ฟ้าร้องเสียงดัง
ฟ้าร้องเสียงดัง
ฟังฟ้าร้อง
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 เสียงฝนโปรย
เสียงฝนโปรย
ดังเปาะแปะ
ดังปอแปะ
ดังเปาะแปะ
ดังปอแปะ
ฉันเปียกปอน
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 ดูท้องฟ้าโปร่ง
ดูท้องฟ้า
ดูท้องฟ้าโปร่ง
ดูท้องฟ้าโปร่ง
ที่บนนั้น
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 ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
และแสงส่อง
และแสงส่อง
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
และแสงส่อง
และแสงส่อง
ตัวแห้งแล้ว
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 เด็กๆเก่งมากนะคะปรบมือให้ตัวเองสามครั้งค่ะหนึ่งสองสามเยี่ยมมันอาจจะยังไม่สนุกใช่ไหมคะเด็กๆอยากจะเต้นท่าทางประกอบเพลงเสียงฝนโปรยไหมคะ มาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเต้นเพลงใน YouTube กันไปกันเลยค่ะ ไปเลย
ฟ้าร้องเสียงดังฟ้าร้องเสียงดังได้ยินไหม ได้ยินไหมเสียงฝนโปรยดังปอกแปะเสียงฝนโปรยดังปอกแปะฉันเปียกปอนฉันเปียกปอน ฟ้าร้องเสียงดังฟ้าร้องเสียงดังฟังฟ้าร้องฟังฟ้าร้องเสียงฝนโปรยดังปอกแปะเสียงฝนโปรยดังปอกแปะฉันเปียกปอนฉันเปียกปอน ดูท้องฟ้าโปร่งดูท้องฟ้าโปร่งที่บนนั้น ที่บนนั้น ดวงอาทิตย์และแสงส่องดวงอาทิตย์และแสงส่องตัวแห้งแล้วตัวแห้งแล้ว ฟ้าร้องเสียงดังฟ้าร้องเสียงดังได้ยินไหม ได้ยินไหม เสียงฝนโปรยดังปอกแปะเสียงฝนโปรยดังปอกแปะฉันเปียกปอนฉันเปียกปอน ฟ้าร้องเสียงดังฟ้าร้องเสียงดังฟังฟ้าร้องฟังฟ้าร้องเสียงฝนโปรยดังปอกแปะเสียงฝนโปรยดังปอกแปะฉันเปียกปอนฉันเปียกปอน
หลบที่เห็นยักษ์ หลบที่เห็นยักษ์
ดูท้องฟ้าโปร่งดูท้องฟ้าโปร่งที่บนนั้น ที่บนนั้น ดวงอาทิตย์และแสงส่องดวงอาทิตย์และแสงส่องตัวแห้งแล้ว ตัวแห้งแล้ว
ต่อไปนะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะเลือกภาพมาดูว่าในภาพมันมีเกี่ยวกับอุปกรณ์กันฝนอะไรบ้างพร้อมหรือยังคะ
แล้วค่ะ
ค่ะเริ่มจากน้องไบร์ทเลยค่ะเลือกภาพได้เลยค่ะ ได้ภาพอะไรคะยืนยืนหันไปทางคุณครู
ได้รองเท้าบูทกันฝน
ค่ะน้องผู้กันค่ะภาพไหนดีคะ อ่าภาพอะไรลูก
ภาพเสื้อกันฝนรูปเป็ด
เออสีอะไรคะ
สีเหลือง
ค่ะเก่งมากเยี่ยมอ่ะต่อไปน้องน้องไบรท์ค่ะ หาหาหา ดูที่ดู
รองเท้า
หันมาทางคุณครู
เด็กผู้ชายกางร่ม
ใส่เสื้อกันฝน
ใส่ใส่เสื้อกันฝน แล้วก็รองเท้าบูทกันฝน
ค่ะต่อไปน้องผู้กันเก่งมากเลยค่ะดูสิภาพสุดท้ายน้องผู้กันจะได้อะไรคะอ้าว ว้าวเป็นภาพอะไรคะ
เด็กผู้หญิง กางร่ม
ค่ะต่อไปจะให้เด็กๆไปหาอุปกรณ์กันฝนเลยค่ะไปเลย ดูซิในห้องเรามีอุปกรณ์กันฝนอะไรบ้างคะมามามา
รุนรุน
ผู้กันเดินมาสิเดินมานี่ มองพี่ครูสิลูก ผู้กันก็ไม่เดินมาแล้ว ผู้กันเดินมาทางนี้เลยค่ะมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะอยู่ตรงนี้เลยอยู่ข้างน้องไบร์ทเลยค่ะ อ่ะ น้องผู้กันได้อุปกรณ์การฝนอะไรคะ
ร่ม
ร่มอะไรคะ
ร่มกันฝน
ค่ะน้องไบรท์ล่ะคะ
ได้ได้เสื้อกันฝน
ค่ะเก่งมากเลยค่ะบทบาทสมมุติที่เด็กๆเลือกจากภาพก็คือ ร่มกันฝนและเสื้อกันฝนเก่งมากค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสรุป สรุปในเพลงนะคะว่ามีเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็สรุปบัตรคำเกี่ยวกับฤดูฝนนะคะในหน่วยฝนนะคะอ่ะไปกันเลยค่ะ ค่ะ สรุปเนื้อเพลงเสียงฝนโปรยนะคะ ฟ้าร้องเป็นยังไงคะ
เสียงดัง
ค่ะแล้วก็มีฝนตกใช่ไหมคะ ตัวเราเป็นยังไงคะ
เปลี่ย
อ่า ตัวเราเปียกเมื่อมีแสงจากดวงอาทิตย์ส่องมาทำให้ตัวเราและเสื้อผ้าเป็นยังไงคะ
ปิดแห้ง
โอเคค่ะ เสื้อผ้าแห้ง ต่อไปจะเป็นคำศัพท์นะคะ ให้เด็กๆสังเกตสีของพยัญชนะต้นนะคะ ว่ามีสีอะไร คือพยัญชนะอะไรนะคะอ่ะคำว่าฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
ฟ้าร้อง
ฟ้าร้อง
อันนี้ก็คือภาพนะคะอ่าฟ้าร้องฟ้าผ่า พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ
ฟอฟัน
เก่งมากค่ะ คือฟอฟัน อ่าต่อไปนะคะอ่าอ่าต่อไป ร่มกันฝน
ร่มกันฝน
พยัญชนะต้นคือ
รอเรือ
ค่ะ เก่งมากค่ะ
เรือ
เอ๊ะ ต่อไปอะไรนะ ต่อไปอะไรคะนี่
รองเท้าบูทกันฝน
โอเค ค่ะ พยัญชนะต้นของเรารองเท้าบูทสีฟ้าก็คือ
รอเรือ
ค่ะ
รอเรืออีกแล้ว
ค่ะ รอเรืออีกแล้วต่อไป เอ๊ะ ภาพอะไรนะ
เรือเพื่อกันฝนเป็ด
ใช่ เสื้อกันฝนเป็ดน้อยส
เหีลือง
ค่ะ พยัญชนะต้นของเสื้อกันฝนก็คือ
เรือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคืออะไรคะ
สอ สอเสือ
ค่ะ เด็กๆเก่งมากค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์เกี่ยวกับอุปกรณ์กันฝน ขอจบเพียงเท่านี้ ต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์แล้วก็ให้เด็กๆไปฉีกปากเมล็ดฝนจากกระดาษสีได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ